แต่เป็นสีแห่งความจงรักภักดีในคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แห่งสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ ทุกๆคนก็จะมีความสุขกายสุขใจ และทุกๆคนก็จะได้เห็นทุกในสิ่งที่ทุกๆทุกๆคนปฏิเสธว่าไม่มีนั่นคือภาพลึกลับ ภาพพญานาค ภาพฤาษี ภาพโยคี ภาพผู้หญิงสองคน ภาพโบราณ ตลอดจนสิ่งต่างๆที่เป็นมหามงคลณสถานที่แห่งนี้ และในที่สุดนี้ ฉันขอตั้งสัจจะอธิษฐาน และลึกถึงคุณพระศรีพระรัตนตรัย คุณพระพุทธรัตนะ คุณพระธรรมรัตนะ คุณพระสังฆรัตนะ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญบารมีมา สิบหก อสงไขยกำไรแสนกับในฐานะพุทธภูมิ ได้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจนกระทั่งนับชาติไม่ถ้วน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บุคคลใดก็แล้วแต่ที่ได้ดูรายการคนสร้างบุญก็ดี ที่ได้ดูรายการเดอะฮีโร่ก็ดี ข้าพเจ้าขอให้เป็นสะพานบุญ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ลูกหลานบริวารหวั่นเครือ ที่เคยมาเป็นบารมีกับข้าพเจ้ามาทุกภพทุกชาติ ที่ได้ดูรายการนี้ ขอได้กลับมาพบกลับมาเจอ กลับมาอุปถัมภ์อุปถากได้กลับมาร่วมกันสร้างสมอบรมบารมีธรรม ซึ่งกันและกันสืบต่อไป แล้วขอให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร และขอให้ทุกท่านจงมีดวงตาเห็นธรรม ตลอดจนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ก็ขอให้ทุกท่านได้เดินตามรอยบาทพระศาสดา ก้าวตามเส้นทางบุญ ก้าวตามรอยบาทพระศาสดา สู่มรรคผลนิพพาน แล้วขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง ขอให้สถานที่แห่งนี้จงเป็นสถานที่ที่อยู่ในใจของคนไทย ทุกๆคนด้วยเทอญสาธุ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
คุณผู้ชมครับ ทางรายการก็ขอเชิญชวนทุกท่านมากราบนมัสการรอยพระพุทธบาท เยี่ยมชมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ มาช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมแห่งใหม่ ให้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และมาช่วยกันพัฒนาสำนักปฏิบัติธรรม พระพุทธบาทจันทารามให้เป็นวัด เพื่อเป็นที่สืบทอดพระพุทธศาสนา และสถานปฏิบัติธรรมของพี่น้องประชาชนชาวพุทธต่อไปครับและในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ ที่สำนักปฏิบัติธรรม พระพุทธบาทจันทาราม ได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์ ศาลาปฏิบัติธรรม พิธีจุดเทียนชัย บวงสรวงบูรพาจารย์ และพิธีเปิดมหกรรม เที่ยวทั่วไทย อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญ สักการะเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยหม่อมเจ้าสุพรรณี ชุมสายณอยุธยา และคณะ พร้อมด้วยทหารตำรวจพลเรือน ประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกันวางศิลาฤกษ์ครับ คุณผู้ชมท่านใด สนใจอยากมากราบนมัสการ และร่วมพิธีดังกล่าว ก็สามารถสอบถามเส้นทางได้ที่ผู้ใหญ่บ้านสนอจูไทย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม ศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง และเบอร์โทรศัพท์ของพระอาจารย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข่าว แนะนำสถานที่สร้างบุญ หรือติชมรายการ ก็สามารถแจ้งมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ สัปดาห์นี้รายการคนสร้างบุญหมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับผมนรคมพิษขวัญมิ่ง และทีมงานตามวันเวลาเดียวกันนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ